ฤดูใบไม้ร่วง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เมืองเบอร์ลิงตัน รัฐเวอร์มอนต์ ในบ้านพักของหญิงสาวคนหนึ่ง ทารกน้อยได้ถือกำเนิดขึ้นโดยไม่มีพ่ออยู่เคียงข้าง ทีโอดอร์ โรเบิร์ต คาว หรือเท็ด เกิดมาในฐานะลูกนอกสมรส ภายใต้บรรยากาศของความอับอาย จากสังคมที่ยังไม่เปิดรับแม่เลี้ยงเดี่ยวในยุคนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงคำครหา แม่ของเขาจึงแกล้งทำตัวเป็นพี่สาว และปล่อยให้ปู่ย่ารับบทเป็นพ่อแม่ตัวจริงของเด็กน้อย ไม่มีใครรู้ว่า สิ่งนี้ได้วางเมล็ดพันธุ์ของความสับสนในตัวเด็กชายคนหนึ่ง ที่ในอนาคตจะกลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ วัยเด็กของเท็ดในบ้านของปู่ย่าเต็มไปด้วยความเข้มงวด เคร่งศาสนา และบรรยากาศของความรุนแรงที่ไม่เป็นที่พูดถึง เขาเงียบ ขี้อาย และชอบอยู่กับตัวเอง ใช้เวลานานรากกระจก สังเกตรายละเอียดของตนเอง แบบเด็กที่พยายามหาตัวตน บันดี้เริ่มชอบอ่านนิยายอาชญากรรม ข่าวฆาตกรรม และดูภาพถ่ายศพจากหนังสือพิมพ์ เขาไม่ได้แค่สนใจ แต่หมกมุ่นอย่างน่าประหลาด เมื่อเติบโตเป็นวัยรุ่น เท็ดไล่พบหญิงสาวคนหนึ่งในมหาวิทยาลัย เธอสวย มีฐานะดี และมาจากครอบครัวชนชั้นสูง เธอคือนิยามของคนที่เขาอยากเป็น เท็ดพยายามปรับตัวให้ดูเหมาะสม แต่ท้ายที่สุดเธอก็ทิ้งเขาไป บอกว่าเขาไม่มีความทะเยอทะยานพอสำหรับอนาคต เหตุการณ์นี้กลายเป็นปมใหญ่ในใจ เขาเริ่มเปลี่ยนตัวเอง กลายเป็นคนทะเยอทะยาน หล่อเนียบ ฉลาดหลักแหลม และอันตราย ในสายตาของคนรอบข้าง เท็ดเป็นชายหนุ่มที่เพียบพร้อม นักเรียนดีเด่น ผู้ช่วยหาเสียงการเมืองในพรรครีพับลิกัน เขารู้วิธีพูดให้คนหลงใหล รู้วิธีมองตาให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย และรู้วิธีซ่อนตัวตนที่แท้จริงไว้อย่างแนบเนียน เท็ดไม่ได้หลอกโลกเพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาเข้าใจหัวใจของมนุษย์ดีเกินไป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หญิงสาวในซีแอตเทิลเริ่มหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย มักเป็นนักศึกษาอายุไล่เลี่ยกัน ผมยาวแสกกลาง และหน้าตาคล้ายกับอดีตคนรักของเท็ด ไม่มีใครเชื่อว่าชายหนุ่มในชุดเรียบร้อย ถือหนังสือกฎหมาย หรือสวมเฝือกแขน เดินขอความช่วยเหลือกลางมหาวิทยาลัย คือคนที่ฆ่าเขาล่อลวงด้วยคำว่าช่วยหน่อยได้ไหม แล้วพาเหยื่อไปยังที่เงียบสงบ ก่อนลงมือราวกับเป็นพิธีกรรม เท็ดพาศพหญิงสาวไปทิ้งในป่า หรือแม้กระทั่งกลับไปยังที่เดิมเพื่อเยี่ยม ซากศพในสภาพที่ไม่มีใครกล้าจินตนาการ เขาเก็บของจากเหยื่อไว้เป็นที่ระลึก เช่น ต่างหู รองเท้า หรือแม้แต่กระโหลก เพราะมันทำให้เขารู้สึกมีพลัง นี่ไม่ใช่ฆาตกรธรรมดา แต่เป็นนักวางแผนที่เยือกเย็น และหมกมุ่นในรูปที่แทบไม่เป็นมนุษย์อีกต่อไป เท็ดเริ่มเดินทางจากวอชิงตันไปยูทาห์ โคโลราโด โอเรกอน ราวกับนักเดินทาง แต่แท้จริงคือการล่าเหยื่อแบบข้ามรัฐ เขาใช้ชื่อปลอม เปลี่ยนรถ เปลี่ยนรูปลักษณ์ และเปลี่ยนรูปแบบการล่าเพื่อให้ตำรวจตามไม่ทัน เมื่อใดที่มีผู้หญิงหาย บันดี้ก็ย้ายเมือง ข่าวหญิงสาวหายตัวกระจายไปทั่วหนังสือพิมพ์ ผู้คนเริ่มกลัวกันทั้งเมือง พ่อแม่ไม่ให้ลูกเดินกลับบ้านคนเดียว ชื่อเท็ดเริ่มโผล่ขึ้นในรายงานจากพยานหลายคน แต่ไม่มีใครเชื่อได้เต็มปากว่าชายหน้าตาดีแบบนั้นจะเป็นฆาตกรได้ ลิส แฟนสาวของเท็ดรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เธอเห็นรอยเลือด กลิ่นแปลกๆ และของแปลกในห้องของเขา เธอโทรหาตำรวจหลายครั้ง แต่ก็ถูกมองข้าม เท็ดยังเป็นคนดีสำหรับตำรวจ เธอไม่รู้เลยว่าความกลัวในใจของเธอนั้นถูกต้องทุกอย่าง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตำรวจเรียกตรวจรถของเท็ดและพบกุญแจมือ เชือก หน้ากาก ถุงน่อง และที่น่าตกใจคืออุปกรณ์คล้ายอาวุธ เขาถูกจับข้อหาต้องสงสัย แต่ไม่มีหลักฐานพอจะเอาผิดในคดีฆาตกรรมได้ อย่างไรก็ตาม มันคือจุดเริ่มต้นของการเปิดโปง ในขณะที่เท็ดถูกคุมคุมตัว ตำรวจพยายามเชื่อมโยงเขากับคดีฆาตกรรมหญิงสาว แต่ไม่มีหลักฐานตรงตัว เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา พูดจาไหลลื่น สงบนิ่ง และน่าเชื่อถือ จนบางคนในศาลรู้สึกสงสัยว่าเขาจะเป็นฆาตกรได้จริงหรือ แม้จะถูกตัดสินในคดีลักพาตัว แต่ไม่มีใครในเวลานั้นรู้หรือว่าเขากำลังวางแผนแหกคุก คุกในโคโลราโดดูเหมือนปลอดภัย แต่ไม่ใช่สำหรับชายที่มีไหวพริบอย่างเท็ด เขาลดน้ำหนักใช้หลุมในเพดานเป็นทางออก และแอบปีนหนีขึ้นเพดานตึกในช่วงกลางคืน แต่ถูกจับได้ไม่นานหลังจากนั้น และนั่นคือแค่ซ้อมสำหรับการหนีครั้งที่สอง เดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท็ดใช้ฝ่ายเลื่อยตัดช่องบนเพดานห้องขัง แอบหลบหนีผ่านตู้เสื้อผ้า และสวมชุดเจ้าหน้าที่ออกมาทางประตูหน้า เขาหลบหนีข้ามรัฐมาไกลถึงฟลอริดา ใช้ชื่อปลอมแล้วเริ่มชีวิตใหม่ในอพาร์ตเมนต์ราคาถูก แต่ในใจยังคงกระหายการฆ่า ไม่มีใครรู้เลยว่า ปีศาจตัวเดิมได้กลับมาอีกครั้ง กลางดึกวันที่ สิบห้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เท็ดบุกเข้าไปในหอพักหญิงของมหาวิทยาลัยฟลอริดา ภายในไม่ถึง สิบห้า นาที เขาทุบหญิงสาวสองคนเสียชีวิต และทำร้ายอีกสองคนอย่างรุนแรง โดยไม่มีใครได้ยินเสียง มันคือหนึ่งในคดีสังหารหมู่ที่เงียบที่สุดและไร้เหตุผลที่สุดที่เคยมีมา ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เท็ดลักพาตัวเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี ชื่อคิมเบอร์ลี่ ลีช จากโรงเรียนกลางวันแสกแซก เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนกระทั่งอีกหลายสัปดาห์ จึงพบศพของเธอในไร่ปศุสัตว์แห่งหนึ่ง นี่คือเหยื่อคนสุดท้ายของเขา และเป็นอีกครั้งที่สังคมรู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้ว เพียงไม่นานหลังจากนั้น เท็ดถูกตำรวจหยุดตรวจ เพียงไม่นานหลังจากนั้น เท็ดถูกตำรวจหยุดตรวจขณะขับรถถูกขโมย ภายในรถมีหลักฐานโยงไปยังคดีในหอพักและการลักพาตัว เขาถูกจับอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่มีหนทางหนี ชายผู้หนีความผิดมาหลายปีกำลังถูกผลักเข้าสู่การพิพากษาอย่างแท้จริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า การพิจารณาคดีของเท็ดบันดี้กลายเป็นประลินแห่งศตวรรษผู้คนติดตามข่าวทางทีวีอย่างใกล้ชิด เขาว่าความให้ตัวเองในศาล ยิ้มแย้ม ล้อเล่นกับผู้สื่อข่าว ราวกับเป็นคนดังมากกว่าจะเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรม เขาถึงกับขอแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งกลางศาลเพื่อแสดงความเป็นคนดี ทุกอย่างดูเหมือนแผนการ เขายังคงเล่นบทบาทอย่างสุดฝีมือ ท้ายที่สุดศาลตัดสินให้เขาประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า เท็ดบอกกับทุกคนว่าเขาไม่ได้ทำยืนยันเช่นเดิมจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ในความเงียบของเรือนจำผู้รอดชีวิตและครอบครัวเหยื่อรู้ดีว่าไม่มีใครสงสัยอีกแล้วว่าเขาคือฆาตกร ก่อนการประหารเท็ดเริ่มยอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าหญิงสาวกว่า สามสิบ คน เขาเล่าวิธีการล่อลวง ลงมือและแม้แต่สิ่งที่เขาทำกับศพอย่างละเอียดแต่ตำรวจเชื่อว่าเหยื่อของเขาอาจมีมากกว่านั้นหลายสิบคน ชื่อของบางคนอาจไม่มีวันถูกค้นพบเลยก็ได้ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาหกนาที เก้าอี้ไฟฟ้าส่งพลังงานไฟฟ้าผ่านร่างของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ฝูงชนจำนวนมากมารอด้านนอกเรือนจำ บางคนโบกป้าย Burn Bundy Burn สำหรับพวกเขาการตายของเขาคือการคืนความยุติธรรม แต่สำหรับโลกนี้ชื่อของเท็ดบันดี้กลับไม่เคยตาย เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจที่ไม่มีเขา มีแต่รอยยิ้ม และเป็นเครื่องเตือนเราว่าฆาตกรอาจเป็นคนที่คุณไม่เคยระแวง